สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาดูนะคะป้าอรจะ เอาเห็ดนะคะ ใส่ถุงนะคะ ก็เห็ดที่ป้าอรไปหามานะคะ ป้าอรก็จะ ตักใส่ถุงนะคะ ตักใส่ถุง นี่นะคะ นี่นะคะ เห็ดนะคะ ที่ป้าอรไปหามา ป้าอรจะบรรจุใส่ถุงไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แกงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ป้าอรก็จะใส่ถุงไว้ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เราก็จะไปแกงกินเนาะ แกงกินช่วง ช่วงที่เราไม่ได้ไปหานะคะ ถ้าเราอยากจะแกงเราก็เอาออกมาแกงได้นะคะ ป้าอรก็ขออนุญาตทำก่อนนะคะ นี่นะคะ จะใส่ถุงนี้ เพราะว่ามันเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้ว ใส่ถุง ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเราอยากแกงเราก็ออกมาแกงมาปรุงรสชาตินะคะ ก็ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ชูรส ใส่ส้มนะคะ ถ้าเราอยากจะแกง อันนี้ก็คือเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้ว ป้าอรก็จะตัก เอาไปแช่ใส่ตู้เย็นไว้ นี่นะคะ ก็จะรัด ใส่ตู้เย็นไว้เลย วันนี้ป้าอรสนุกนะคะ สนุกไปหาเห็ดกับป้าจำลองนี่นะคะ เห็ดที่ป้าออนไปหา
อันนี้คือเห็ดกินได้ใช่ไหม
นี่นะคะ
ไหนลองชิมเห็ดกินได้ อันนั้นเหรอเห็ดกินผมอ่ะ
เออ ก็กินได้เหมือนกัน เดี๋ยวป้าออนก็จะตักใส่ถุงอีก
อันนี้กินเฉยๆก็อร่อยนะคะ อันนี้แม่ได้ใส่เกลือไหม
ใส่
อืม ก็ว่าทำมันมีรสชาติ
ใส่แล้ว ก็จะตักใส่ถุงไว้ เห็ดที่ป้าออนไปหามา
อันนี้เห็ดอะไรเนี่ยแม่
ป้าจำลองชอบเห็ดนั่นแหละ
เห็ดอีหยัง
เขาเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้เคี้ยวกรุบๆดีเขาว่า
ขม
นะ อร่อย
มันเหมือนเห็ดที่แม่นี่เปล่า
ไม่ใช่เห็ด
แต่ขมนะ
ดอกแดง
ขมอ่ะ
อืม
ขอลา
นี่นี่เห็ดอย่างนี้ใช่ไหม
อืมไม่รู้
นี่คือนี่แหละเห็ดเห็ดนี่แหละที่ว่าป้าจำลองชอบ
ไม่ใช่ มันขมอ่ะ
อืม อืมโอเค
ขมไหม
คล้ายๆเห็ดผึ้งเคี้ยวกรุบๆดี หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะพ่อแม่พี่น้อง รสชาติเหมือนกันกับเห็ดที่แม่กินน่ะ อร่อยอะค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายค่ะ
อืมแซ่บดอกเปิ้ล
แซ่บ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 
ยังก็แซ่บไปหมดแล้วพี่น้องปองไป
แซ่บเบิดค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเอ้ยนี่แหละค่ะผลงานป้าออนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
อันนี้เป็นน้ำทุเรียนเฉยๆ
ข้าวเหนียวทุเรียนไง
แต่ไม่มีทุเรียน
ก็เขาทำใส่ข้าวแล้วลูกข้าวเหนียวทุเรียน
อ๋อ
นี่ไงข้าวเหนียวทุเรียนนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อก็คือทำเอากลิ่นทุเรียน
ก็ลองราดดูสินั่นน่ะลุงพลราดไปกินละจานหนึ่งแล้ว
หนูก็ไม่อยากแล้วแหละ กลัวอ้วน
นี่นะคะ ก็บรรจุใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
ลองดูนิดนึง ลองดูไม่เสียหาย
นี่นะคะป้าออนไปหามานะคะเนี่ย นึ่งไว้ได้หม้อใหญ่ๆเลยนะคะคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าเราอยากจะแกงหรือว่าอยากจะเอาออกมากินกับแจ่วก็เอาออกมาได้เลยนะคะเพราะว่านึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ มันมีตอนมันอยู่นี่น้อย
เพราะว่า ก็ใส่เกลือโรยลงไปแล้วนะคะนี่นะคะ ผลงานป้าออนไปหาวันนี้นะคะ
ๆโอ้แล้วไม่กล้าใส่เยอะ ถ้าเป็นคน
ก็ได้สองถุงนะคะนี่นะคะถุงหนึ่ง ต้มใส่เกลือเรียบร้อย อันนี้นึ่งนึ่งใส่เกลือเรียบร้อยนะคะ
ครั้งแรกเออข้าวเหนียวทุเรียนกินได้ไหม
กินไปอย่าพูดอย่าพูดลูกเอ้ยกินไป
มันกินได้ไหม
เออ เขาก็กินกันทั่วนั่นอยู่
ก็ไม่เคยกินเนาะ
ขอบคุณนะคะนี่นะคะนี่นะคะป้าออนก็จะไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ
แปลกๆ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะไปดูย่าพาทำอะไรอยู่เนาะย่าพา
แต่ว่า
ตามป้าออนมาเลยนะคะคุณเอฟซี
กินทุเรียนแรงนะ
ทุกท่านนะคะ ตามป้าออนมาเลยไปดูย่าพากันนะคะ นี่นะคะป้าออนพามาดูย่าพานะคะ
หวานไหมยาย หวานบอก แต่ลูกมันเหมือนไม่ค่อยหวานแม่แม่มาต่อยยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้ไหม
ดูย่าพากับน้องนกยุงไปก่อนนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าออนก็ขออนุญาตเอาเห็ดไปใส่ตู้ก่อนนะคะ
ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ครั้งแรก มันจะแบบว่ากลิ่นทุเรียนเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะปกติกินแต่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเป็นครั้งแรกก็อร่อยดีค่ะ อันนี้พี่นัททำมาให้บ่อยะ พี่นัทพี่นัทเขาทำแบบหม้อใหญ่มาเลย
กับลุงจิมมี่
กับลุงจิมมี่ ลุงน่าจะชอบเพราะว่าลุงชอบกินทุเรียน น้ำมนต์ก็น่าจะชอบ หมดถ้วย
ป้าออนก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าออนก็จะไปหาเห็ดอีกนะคะ เพราะว่าชอบนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ